เจอกัน part ที่สอง เมื่อกี้แอบไปเขียนคิ้วมาแล้ว ฮิฮิฮิเพราะว่าเวลาเขียนคิ้วมันใช้เวลานานแล้วมันก็เลยเวลาเรียนมานานพอสมควรแล้วนะ สายประจำเป็นผู้หญิงที่ไปเรียนสายเป็นกิจวัตรประจำวัน <laughs> เดี๋ยวขอไม่ต่อจากเมื่อกี้ ใช้รองพื้น ที่มันขาวเหลือเกิน ศูนย์ศูนย์หนึ่งมั้งเบอร์ ที่ขาดังไม่ได้ก็เพราะว่าเป็นคนไม่มีดัง มันก็ไม่กล้าที่จะศัลยกรรม กลัวเจ็บ เป็นผู้หญิงที่กลัวความเจ็บ ดูเหมือนจะบึกบึนนะเนาะ แต่กลัวความเจ็บ ก็ทา eye primer ถึงแม้ว่าหน้าจะแห้งแต่ น้ำตาที่มันหลั่งออกมา <laughs> น้ำตาที่มันหลั่งออกมาจากตานั้น มันก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง บนตาของเราเลอะไหล ย้อย เต็มไปหมด รู้สึกว่าตัวเองรีบอะทำอะไรไม่ค่อยถูกนะตอนนี้ ทุกวันเรารีบไปเรียนแบบนี้จริงๆนะ รีบมากๆเลย แต่มันก็รีบไม่ทัน <laughs> หาลิปมันก่อน ลิปปากแห้งอะ ที่จริงเขามีลิปมันอยู่สองตัวนะ ตัวนี้ของเมเบลีนแล้วก็อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งตัวนี้ ได้มาจากพี่โมเม กลิ่นหอมมาก เดี๋ยวไม่ค่อยมารีวิวให้ดูกัน รีบรีบ ปากแห้งมากวันนี้ ต่อไปทำอะไรต่อ ลืม ไม่ลืมสิ อ้าว ไปไหนแล้ว ทาแป้ง เขาเคยรีวิวไปแล้วนะตัวเนี้ย อืม ใช้ไปโรงเรียน เพราะว่ามันไม่หนักหน้าจนเกินไป ความเป็นจริงอะแป้งฝุ่นไม่ควรทาในห้องนะ ตอนนี้ในห้องอะฝุ่นเกาะแบบ อื้อหืออลังการมาก ว่าอีแป้งตัวนี้แหละ อีแป้งฝุ่นนี่แหละ แบบเกาะอลังการมากในห้องตอนนี้ เห็นไหมเขามีดั้งแล้ว ดูดิชีวิตวันวันที่ไปเรียนวันรีบๆอะยังสามารถทำตัวเองให้มีดั้งได้อะ มันขาดไม่ได้อะไม่งั้นหน้าจะดูทุเรศมาก ที่เป็นอยู่ก็ทุเรศจะตายอยู่แล้ว เห็นไหมล่ะ ตอนไม่แต่งหน้ามันทุเรศขนาดไหน มันจะดูไม่ได้อยู่แล้ว อ๋อใช่ เราทาติ้นตัวนี้ที่เมื่อกี้บ่าไปที่แก้ม มันมีชื่อว่าอะไรนะ มันมีความรู้สึกว่ามันมันมันเป็นอะไรที่ทาแก้มแล้วก็ทาปากได้ ตอนไปซื้อเขาบอกมาอย่างนั้น เป็นพี่อาร์ตพัชราภา ทาปากมุมในแดงๆ อ่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวอันนี้จะยาวอีก เราไอ้นี่เสร็จแล้ว ต่อไป ขอ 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 contour หน้านิดนึง ใช้ Naked ก็เคย ใช้ Naked สี Naked เคยรีวิวไปแล้ว ซักแปรงทิ้งเอาไว้อะแล้วก็ <laughs> มันไม่แห้ง ก็เลยต้องเอาแปรงอันเก่ามาใช้ รู้สึกหงุดหงิดตัวเองมาก คือตากไว้หลายวันแล้วนะ โอ้โห แล้วฝนเจ้าคุณตกเหลือเกินค่ะ แปรงไม่แห้งอะแล้วไม่มีอะไรใช้อะ แล้วนอย ตื่นมานี่คือนอยตั้งแต่เช้านะ นอยเพราะว่าไปจับแปรงแล้วแปรงไม่แห้ง แปรงไม่แห้งนี่คืออย่าเอามาใช้เด็ดขาดนะ หน้าเป็นคราบแปรงเป็นคราบแบบสกปรกได้ถ้วยมาก ทำไมต้อง contour หน้าไปเรียน ก็เพราะว่าหน้ามันบาน ก็เพราะเป็นคนไม่ได้สวย ก็เลยต้องแต่ง ทีนี้คือเรื่องจริงนะ ไม่งั้นจะดูไม่ได้ อ่ะ เสร็จแล้ว ต่อไปจมูก หงุดหงิดอะไม่มีแปรงอะ กวาดมาตั้งแต่ใต้หัวตานะคะ อย่าเริ่ม อย่าเริ่มกวาดตรงข้างสันจมูกตรงนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวสีมันจะมากองตรงนี้ ใช้ Naked อันเดิม ไม่ต้อง Naked ก็ได้นะ อะไรก็ได้ อายแชโดว์สีน้ำตาลก็ได้ เออ แล้วก็อย่าลืมปัดตรงนี้นิดนึง ปึ๊บ เนี่ย เพื่อที่จะได้ไม่ดูจมูกชมพู่
ได้เวลาเซฮายกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะไปเที่ยวกันที่เกาะคิวชูจังหวัดโออิตะกันต่อค่ะ ใครนะคะที่หลงใหลในกลิ่นน้ำหอมรา
เป็นวันที่สายที่สุดในโลก เย่เย่เย่ เย่เย่ เรียนบ่ายโมงครึ่งไปกี่โมงก็ไม่รู้ เพื่อนตามมาชิบหายว่าบอลแล้ว ต่อไปตา เราเป็นสาวตาเล็ก ใช้ของ Intuit ตัวนี้เป็นตัวที่สองที่ไปถอยมา Intuit Waterproof Gel Liner
ปาร์คนั่นเอง
ทาข้างในตา อายไลเนอร์ในตานะ
ชมค่ะมาดูดอกไม้สวยๆนะคะ
อุ้ยเลอะ อุ้ยเลอะ น่ะเลอะ
ชอบน้ำหอมนะคะห้ามพลาดค่ะ
เลอะมวยหมดเลย
จังหวัดโออิตะแห่งนี้นะคะ
คือแท่งเนี้ย มันติดมากอ่ะ มันติดแบบทาไปแค่นิดเดียว เขาติดแบบ แต่นิดเดียวคือมันก็ติดสูงสุดยอด เดี๋ยวขอใช้
เรามาที่ชั้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะที่ชั้น
ขอใช้ เอ่อ คอนซีลเลอร์ปิดอีกรอบนึง
ของการทำ
อืมมาแก้ไขได้นะ ไม่ต้องตกใจ
นะคะมีทั้งพืช
แต่เสียเวลาแก้ไขบ่อยมันก็ไม่ดี เห็นความแตกต่างระหว่างสองข้างหรือเปล่า ข้างนี้ทา ข้างนี้ทา ข้างนี้ไม่ได้ทา ที่ข้างนี้ทา ข้างนี้ไม่ได้ทา เออ
ที่มีกลิ่น
หลอกหลอก
เองนะคะเขาก็จะนำมาสกัดเป็นสารต่างๆ ให้กับมนุษย์ นี่ก็จะเป็นสกัดจาก พืชต่างๆนะคะ ดอกไม้
เลอะอีกแล้วอะมองไม่เห็นไง
เพื่อให้ได้กลิ่นตามธรรมชาติ
ขออนุญาต
นั่นเองค่ะ
เลอะ
ส่วนนี้นะคะก็
อีกแล้ว
น้ำหอมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าทำไมน้ำหอมราคาถึงได้สูง อ่าอยากรู้ใช่ไหมคะเฉลยให้ได้ค่ะว่าน้ำหอมนี่นะคะกว่าจะได้มานะคะในปริ
เดี๋ยวขอไปจัดการกับมันกันนะ มันเลอะอะมันคือมันชัดเจนเกินไป เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
กุหลาบนะคะ